ตีโดนแล้วคุณจะยิ้มหน้าเอาแบบว่าอมยิ้มหน้าตีกันจนแคดดี้ต้องร้องตะโกนว่า
ช็อตนี้สวยค่ะ
โดนแล้วคุณจะยิ้มหน้าเอาแบบว่าอมยิ้มหน้าตีกันจนแคดดี้ต้องร้องตะโกนว่า
ช็อตนี้สวยค่ะ
ตีโดนแล้วคุณจะยิ้มหน้าเอาแบบว่าอมยิ้มหน้าตีกันจนแคดดี้ต้องร้องตะโกนว่า
ช็อตนี้สวยค่ะ
โดนแล้วคุณจะยิ้มหน้าเอาแบบว่าอมยิ้มหน้าตีกันจนแคดดี้ต้องร้องตะโกนว่า
ช็อตนี้สวยค่ะ
ตีโดนอมยิ้ม ตีโดนอมยิ้ม ตีโดนอมยิ้ม
อุ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
สุดหล่อเก่งอะเนี่ยเราเนี่ย อืม
คุณต้องซูมลูกมึงด้วยนะ
พอมีพาปุ๊บกูว่าไม่ซีเรียสแล้วไง
คือให้กำลัง
อยากอยู่ในคลิปไฮไลท์ว่ะ
เออ
ไม่จบสักที
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมา
I'm back แต่กูกลับมาแบบไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่นะ
เฮ้ย
จริงๆคือไม่ต้องกลับมาดีกว่า
อย่าไปกลัวดิ
เอาไอ้สัตว์จะ
เหมือน
เทกูทิ้งแล้วเหรอตอนเนี้ย
ไม่เหมือนมึงมาเพื่อโดนอะไรสักอย่าง
ไม่กูสงสารพลอยไงพลอยโดนคนเดียว
อ๋อ
อ๋อ
มีคนโดนด้วย
ฟังแล้วรู้สึกแบบมีเพื่อนอ่ะกูมีเพื่อนแล้ว
อ่ะโอเคแสดงว่าวันนี้ไม่เหงาแล้ว
แม่ง
แล้วเราก็แต่งตัวค่อนข้างชัดเจนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนวันนี้เราใส่เสื้ออะไรเนี่ย
ตีโดนยิ้มครับ
ตีโดนอมยิ้มนะครับผม Apparel ของพวกเรา
ไหนไหนพลอยเดินโชว์หน่อยพลอยเดินโชว์หน่อย
นี่
เสื้อตีโดนอมยิ้ม
ใช่
กูต้องไปด้วยป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอ้ย
สารแหน่
เดี๋ยวกูตัดออก เสื้อเราออกมาแล้วนะครับตีโดนอมยิ้มนี่สองสีใส่กันให้เห็นอย่างนี้เลย
สีกรมท่ากับสีขาว
โอเค
ใช่
ถ้าใครชอบสีขาวสั่งสีขาวใ
สวยงาม
อ่าฮะ
ครชอบสีน้ำเงินสั่งสีน้ำเงิน
สั่งสีน้ำเงิน
เอางี้ดีกว่า
นะครับสั่งสีไหนพี่
ตามทีมใครว่าทีมขาวใครเชียร์ขาวซื้อขาว
กูว่าขาวขายได้เยอะกว่า กูว่าขาวได้เยอะกว่า
มารขาว
เฮ้ยขาวก็
เชื่อกูป่ะ
กับมารดำ
สวย
ไม่กูว่าขาวขายได้เยอะกว่าเอา
ขาวก็สวย ไอ้ blue navy ก็สวย
ปะล่ะ เอาวัดปะล่ะเนี่ยกด
มึงอย่าตีกันอย่าตีกัน
เดี๋ยวถามคนดูเลยกดไลค์เนี่ยเท่ากับ
อือหือ
สีน้ำเงินกดหัวใจเท่าสีขาวเอาปะล่ะใครได้เยอะกว่ากันเอาปะล่ะ
มันกดได้อย่างเดียวไม่ใช่
มันมีถ้าใน YouTube นี่คือไลค์กับอะไร
ไม่ใน Facebook ก็ได้ใน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
Facebook ไอ้สัตว์
ให้เขาเชียร์ก็ได้กด1สีขาวกด 2คอมเมนต์มา
กูไม่ค่อยอยากได้นะอะไรอ่ะ ใน Facebook ใน Facebook แล้วกัน
ใครเชียร์ทีม
อ๋อกดหนึ่งกับสอง
กด1กับ 2
เออ
กดหนึ่งสีกลมกดสองก็สีกลม
อ่ะ
1
เฮ้ย
สองสีขาว
สองโอเคเดี๋ยวจะพิมพ์รายละเอียดให้แล้วกันว่าชอบสีไหนมากกว่ากันแต่ถ้าชอบแล้วอย่าลืมเข้าไปสั่งซื้อนะครับในทุกช่องทางเลยครับของตีโดนอมยิ้มไม่ว่าจะเป็น IG Facebook
Facebook TikTok
YouTube อะไรทักมาได้หมดเลยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
อือหือ
Subscribe ให้เราด้วยเราจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปอย่างนี้เยอะๆนะครับ
แล้วก็โอนเข้าบัญชีพลอยนะคะ647อ๋อไม่ใช่
เนี่ยเราเนี่ย
อ่ะ
ขายของ
อันนี้เป็นหลักฐานนะเนี่ย
ยักยอกทรัพย์
อยากยอกอ่ะวันนี้ชัดเจนนะครับเราแบ่งสีขนาดนี้นั่นแปลว่าคือรับรองว่าถ้าย้อนดูคลิปเก่าๆนะก็จะมีไม่พลอยโดนก็ไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราเลย
ย้อนกลับไปดู หรือ ไม้ไปอยู่ทีมใครทีมนั้นก็โดน
ไอ้นั้นก็โดน
ไอ้พลอยไปอยู่ทีมใคร
พลอยไปอยู่ทีมใครทีมนั้นก็โดน
แล้วจับแม่งอยู่คู่เดียวกันเลย
วันนี้เราเลยจับให้เขาอยู่ด้วยกัน พลอยไหมก็เผื่อว่า
แม่งไม่ค่อยเอาเปรียบเลยเนาะ
ลบลบเป็นบวกไง
ไม่ค่อยเอา <laughs> เอาไอ้สัตว์
เลยว่าลบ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 เป็นบวก
เก่งเลขเฉย ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยก็ไม่แน่แล้วเดี๋ยวกูคู่ปาล์มอันนี้จะเป็นทีม
เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
underdog นะอันนี้ทีม above dog
อันนี้คือแบบดูถูกเรานะเว้ยไหม
เฮ้ยไม่หรอก
อย่าไปยอมอยู่วะเฮ้ย
เออ
partner
อย่าไปยอม
สู้
แม่งเอ้ย
มั่นใจขนาดไหนเนี่ย
มั่นใจมาก
มาก
แต่ขอต่อ
เพราะอะไรเพราะอะไร
มาก
ให้ด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวนะถ้ามั่นใจมากกฎวันนี้คืออะไร
ใครแพ้
วันนี้เราเล่นอะไรนะ Scramble
Scramble
เล่นเป็นอัพ
5 หลุม
ห้าหลุม
5 หลุมก็จะมีพา 5 1 พา 4 2 พา 3 2นะครับ
พา 4 2 พา3 2
ก็เราจะต่อพา 5 สัก2 point แล้วกันพา 4 ต่อ1 point พา
หนึ่งภาษาไม่ต่อ
3 ไม่ต่อ ก็5หลุม
อือหือ
พา3 ต่อครึ่งได้ปะ
แพ้
โอ้ยไม่
โอ้ ไม่มีไม่เดี๋ยวมีไม่มีมือมีตีนเหรอ
มึงออกช่องไปเลย
อันนี้คนแพ้โดนอะไรพลอยให้พลอยคิด
กระโดดถีบ
ทีมอะไร
ขาคู่ตกน้ำเลย
โอ้โห
เอ้ย
อย่างนี้ป่ะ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 
ซ้อมเลยกูซ้อมเลยกูซ้อมเลย ไอ้เหี้ยพุ่งนะพุ่งนะไม่เป็นไรของพลอยเดี๋ยวใช้ผักเอา
ได้ได้ได้
อ๋อ
กล้าลงจริงหรือเปล่า
เตรียมชุดมาป่ะล่ะ
ไอ้เหี้ย
เตรียม
กูจะคอยดูไอ้เหี้ยวันนี้กูตั้งใจแบบ
วันนี้ประวัติศาสตร์จะเข้าเราจะชนะ
ใช่ไหม
ไง
แล้ว
เออ
แต่ดวง
scramble กันนะเดี๋ยวคอยมาดูกันว่าทีมไหนนะครับจะเป็นทีมที่ชนะนะครับก็วันนี้บอกเลยกูเต็มที่
นี่ยอดเยอะแน่ๆ
เอา
กูถีบจริงด้วย เพื่อนเพื่อน เขาเรียกว่าดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรสักขีพยานว่าเขาพูดแล้ว ดูว่าเขาจะทำไหมนะครับอ่ะ
มา
5หลุมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ลุย
เลย
โดนแน่ กูโดนแน่
กูโดนแน่
มาครับ หลุมที่1ครับขอแล้วสัตว์
พา 3 นะ
หลุมที่ 1 พา3นะครับระยะ150หลา น่า
ไหมไม่เอาไหม
กูกลัวยุงเข้าพลอยกูเป็นห่วงมึง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่
ทีม
นะเว้ย
ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ที่อยาก โดนถีบเริ่มก่อกวน
thank you
สวยครับบอส
เชี่ย
เฮ้ยไม่ออนว่ะ
ไอ้ปาล์มตีก่อนปาล์ม
เฮ้ยเชี่ยแม่ง
ปิดแล้วแม่งหมดแล้ว
เรามาดูช็อตของโปรปาล์มนะครับ
teammate เอาหน่อยวะตะกี้กูตีไป
โอ้ย
บานขวาวะ
ไม่เป็นไรยังไงเฮียไม้ก็ตีไม่อ่อนอยู่แล้ว
ไอสัตว์แล้วถ้าเกิดกูตี on อ่ะเกิดกูตี on อ่ะ
เฮ้ยแต่หลุมนี้เราไม่มีต่อนะ
กูหอมแก้มมึงเลยอะ
โอ้ปาล์ม
กูยอมหอมแก้มมึงเลยอะ
ไอสัตว์ มาหอมหน่อยหอมตูดกูด้วย
เออ
ปาล์มมาหอมกูตูดกู
ได
แล้วมึงเปิดให้ดูตรงนี้เลยวะล่ะ
้
ได้
สวย
ไอ้เหี้ยขวาเหมือนกัน
ไอ้ทำดีทำดีทำดี
เบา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 
ไปเลยไปเลย
โอเคโอเคอยู่ด้วยกันอะ
ไปเลยไปเลย
โอเค คือ เฮ้
เฮ้ย
ย
ตีดีมีรางวัลว่ะ
ตี
ตีดีแถมลูกให้
ไม่หรอกตี
ลูกสาวไปเลย
ให้ลูกสาว
ตีดีมีรางวัลไว้
เอาตีก่อนเถอะมึงอ่ะ
<laughs>
โอ้โห
ว้าย
โอเคโอเคชัดเจนชัดเจนชัดเจน
พอบอกกูมั่นใจ driver
เออ
ไปขึ้น
ขึ้นไป
ขึ้นไปดิ
ไอ้เหี้ยลงมาลงทราย เฮ้ย
เออ
เห็นอนาคตเลย
ผมว่าขอกินนิดนึง
มาครับ ช็อตที่ 2ใช้ลูกโปรบูมนะครับ
มา
ดี กิบแล้วนี่
กิบแล้วดิเฮียกิบแล้ว
กิบแล้วนี่ มีพายันแล้วมีพาเรียบร้อยแล้ว
มีพารอแล้วปาล์มอยู่แค่ว่ามึงชิปมึงถ้ามึงชิปลงเลยก็เบอร์ดี้
ถ้ากูลงเอาเบอร์ดี้เลย ยังไงหลุมนี้เราได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
มีขวาที่มึงเห็นแล้ว ขอบคุณนะ ปาล์มโอเคปาล์ม กูต้องซูมลูกมึงด้วยนะ
พอมีพาปุ๊บกูก็ไม่ซีเรียสแล้วไง <laughs> นี่นะครับ
โอเคกิฟไปแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยเอ้ยพา
พา เรามาดูของคู่แข่งกันนะครับตอนนี้เขา
เขายังอยู่ข้างนอกกันอยู่เลย
นี่ของไอ้เจ้าพลอยนะ พลอยยังตีดีไหวไหม ของคู่นี้นี่กินกันไม่ลงจริงวะ
มาค่ะ ใช้ลูกคุณไม้ partner สุดหล่อ
เอาตาม
เฮ้ย โอเคอยู่
โอเค พลอยสู้เขา เฮ้ยวิ่งไป ขึ้นเปล่าขึ้นว่ะ ตีดีกว่ากูอีกว่ะ <laughs>
คือก็คือว่าถ้าเขาพัดลงนะกินให้ครึ่งแบนเลย
เออ
เชี่ยโอ้โห
โอ้โห
อย่างปูด เฮ้ยลายดี
เฮ้ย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 
มันยังจะกล้าเฮ้ยนะ
จบ <laughs> เรียบร้อย
หนึ่งอัพครับ
ลุยครับ เยี่ยม ตรง กลางแฟร์เวย์
ไอ้บ้ามึงตีก่อน
<laughs> มา
มึงจะแกล้งทีมกูอีกเหรอ มึงเชื่อกูป่าวว่าสิ่งที่มึงจะทำอ่ะมันทำอะไรทีมกูไม่ลงหรอกเว้ย โคตรดี สวยเฮ้ย
เฮ้ยเฮียน้ำ
บาน
ตกน้ำ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตกน้ำไปดิ
เชี่ยบานขวาว่ะ
ปลาวาหนึ่งตัวกระโดดน้ำหนึ่งทีจ๋อม
เอ้ยกลางบ่อเลยเฮีย
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรชิว
เฮ้
ก็จะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
เอามาใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยก็ไม่ได้มีใครโยนลูกอะไรนะเว้ยไอ้ไม้
คุย
เฮ้ยเราไม่ยอม
ช็อต tracer
ไม่ได้มีใครโยนลูกหนูเว้ย
มึงนึกภาพช็อต tracer เป็น
ไม้เดี๋ยวไม่ได้มีใครโยนลูกใส่มึงเลยนะเว้ย
คุย
มึงยังก่อกวนกูสองคนเลยนะ
เออ
เนี่ยให้ดูก่อนลูกนี้อยู่ไหนลูกแรกอยู่นี่
ตามใจเขาตามใจเขา
เอาลูกแรกนะ
ไอสัตว์ไอเหี้ย
มา
โอ้
ลอยหลุดเฟรมเลย
ไอ้เหี้ย
ปรับสูงไป
โอเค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 
ไปบอยลุกมา
ลูกของบูมนะครับ
อยู่ในล็อก
ธงหน้า
ทีนะที
ธงหน้าเดี๋ยวกูใช้ให้บิด มาครับหัวไม้สามนะครับ ไอ้เหี้ยน้ำแน่
ไอ้เหี้ย ว่าแล้วแม่งหูเหี้ยเอ้ย
โอ้โหเหี้ยตายหาแล้ว
ปาล์ม เราหลุมเนี้ยพาห้าเราต่อเขาสอง
กูต้องออนแล้วลูกเนี่ย
ไอ้ต้องอ่อนไว้ สวยไม่เป็นไรกินซ้ายกินซ้ายไปหน่อยได้อยู่
อุ้ยเหี้ย
ช็อตสามมา
มาช็อตสามช่วยหน่อยเว้ย
ช็อต4ของโปรปาล์มนะครับของกวน Above Dog แก๊ง Above Dog โอเค เรามาดูแก๊ง Above Dog อีกคนนะครับแก๊ง Above Dog
สวย โอเค
น่าจะใช้ลูก โปรบูมนะครับ
พัดพา สวยสวยปาม ปามเอ้
นี่นะคะ ใช้ลูก ไม้ คนเก่งของเรา สู้เขา partner เฮ้ย โอเค ตกไหมอะ เย้เก่งมากหุยสุดหล่อเก่งอะเนี่ยเราเนี่ย
เฮ้ยโอเคอ่ะยังไปอยู่ยังดียังดีโอเค เฮ้ยโอเคยังไม่ตกเฮ้ยอย่าตกดิเออข้ามวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปโอเค สวยงาม
เฮ้ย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  on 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 เย้
สวย อุ้ยแรง โอเค เบาจังเลยอ่ะ putt par ของทีม Underdog สู้เขาพลอย ชีพหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โบกี้โบกี้
All square นะครับ All square
square square เอ๊ะตีเสมอได้เว้ยตั้งแต่โกง
วันนี้ทำไมเขาตีดีนะ
tee off อ่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรให้
เดี๋ยวรอดู
ทีมเราเก็บอยู่แล้ว
แม่
อันนี้เกิดการ all square เกิดขึ้น อุ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ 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 ช็อตต่อไปของทีม Above Dog นะครับ ทีม Above Dog คนแรกได้ตุยไปแล้ว
สวย
ไอ้ดอไป หลุดไป หลุดไป
สวยปาล์ม
หลุดไป
ไม่แย่ไม่แย่
ดีกว่ามึงอ่ะ บูม
เออ
น้ำเหมือนกัน จอม
ซ้อมวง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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ซ้อมวงซ้อมวง
เฮ้ยอ่อนแล้วเหรอ ได้ครับเดี๋ยวไว้ไปชนแก้วด้วย
หายเลย
เขาเปลี่ยนไม้มาใหม่นะครับ เพราะตีไฮบริดไม่โดนแสดงว่าเขาไม่ชอบตีกระเทย
เอาหนึ่ง
เฮ้ยหนึ่ง โอ้โห
เฮ้ยก็โอเคเดี๋ยวลูกมึงไงไหม
เออเอาลูกพลอย
ดีชิปได้
เอาลูกพลอย
เฮ้ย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 
สู้เขานะครับป้าพลอย สวยว่ะ chip in ปะล่ะ โอ้โห สวยงามพลอยสวยงาม ดีดีดีอ่ะ putt par ของทีม Underdog นะครับ เอ้ยถ้า putt แรงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เธอว่าเราแรงเธอก็เบาความพอดีที่ไหน
ดี
เบา
อีดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยเฮีย ไม่เป็นไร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 มาปาล์ม หวังว่ากูจะไม่ต้องพัดเพื่อน เฮียแรงว่ะ
เฮ้ยเพื่อนกันนะเว้ยอะไรมากวะ
สวยเยี่ยมแจ๋วหนึ่งอัพอีกแล้ว
ตอนนี้เราหนึ่งอัพนะปาล์มนะ
หนึ่งอัพเลยเหรอ โอ้ยเฟดเข้ามาแล้ว เยี่ยม
ร้อยกลางแฟร์เวย์ว่ะ
ดี
ยี่ไก่ด้วยสัตว์
ดี
เหี้ย
โอ้ยนะ เอ้ย เอ้ยยุงแม่งบินเข้าหูกูไอ้สัส
เสื้อสีน้ำเงินแม่งก็สวยว่ะเฮ้
เฮ้ยเรื่องของใครวะไอ้เหี้ย
ย
สวยมากปาล์ม
เอาเด้ ปาล์ม ตรงแนวเหี้ย เหี้ย
น่าเจอ มาครับดูเสื้อสวยๆของเราดีกว่า
เฮ้ยเสื้อสวยจริงเสื้อสวยจริงอันนี้กูยอมรับเลย
และอะไรไม่สวย
ไอ้เหี้ยไหม ตรงมัน เออเด้
มา พลอยตีดีแล้วนะ มึงก็ต้องตีดีด้วยเด้ โอ้โห ขวาใช้ลูกพลอยชัวร์ นาลีอุปถัมภ์
เฮ้ยมีคนแทงละ
เฮ้ยสวยว่ะ
เฮ้ยสวยงาม
เจ็ดเค ไม่กลัวกล้องแล้วไงอันนี้ไม่กลัวกล้องแล้วไง
โอ้สั้นสั้นสั้น
ไม่ถึงแล้ว เฮ้ย on เพราะว่าเฮ้ย fringe ไม่ on ไม่ on
พาเบอร์ดี้หรอปาล์ม
โอ้ยเดียวไม่เยอะว่ะ
อีเชี่ย โอเคพาจบพา
เฮ้ยนะตกซ้ายปะ
ตกซ้ายไหมอะโอเคเรามาดูลูกของโปรพอยนะครับ ไปไหน
นู่น ไกลเวอร์ทะลุไป
โอเคโอเคโอเค เรามาดูช็อต3ของทีม ช็อต3ของทีม Underdog นะครับ อุ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เฮ้ย โอเค
โอเค
พัดพา ไว้ก่อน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 ชอบตากล้องคนนี้ชอบตากล้องคนนี้มากเลย <laughs> พัดพาเพื่อชนะนะครับ เจ้า จบโบกี้ต่อหนึ่งคือพาชนกัน
มาครับหลุมนี้หลุมสุดท้ายตัดสินคือตอนนี้เราทีมอบด็อกหนึ่ง up หนึ่ง up นะครับพา4-1ไป ลุย สวยที่ปาล์มสวยสัตว์ ที่ปาล์มสวยสัตว์
ไปเลย เรามาดูช็อตของโปรบูมกันนะครับ
ไปตรงเฉย โอเคอยู่ทางซ้ายได้อยู่
โอเค ซ้าย
เฮ้ยไปถึงแฟร์เวย์
เอา พลอยมาช่วยหน่อยดิพลอย
คือเขาให้กำลังใจกันเองแล้วอะคือมันเหมือนกับว่าไม่มีที่พึ่งพาใดๆทั้งสิ้นแล้วยกเว้นว่าแค่มึงกับกูกับอีกคน
เอาเลยลุย ของไม้นะครับ อยู่นี่
ว่าหลุมนี้มึงพา
เงียบๆไหม
พาสี่หลุมสุดท้ายครับ ยังดีกว่าไม้อีก อ้าวยังอยู่
ไม่แย่ไม่แย่พลอยไม่แย่
ขอพลอยใหม่ได้ปะ
เอ้ยท็อป ออนเยี่ยม แต่เลยไปหน่อย
สบายสบายบาม โอ้ยเออมีขวาว่ะปาล์มมีขวาว่ะ
พัตเบอร์ดี้นะครับ เอ้ามันมีต่ออยู่ไงหลุมนี้มีต่อหนึ่ง
พัดโบกี้แล้วบูม
เดี๋ยวเยอะโอ้โห กิฟ
โอ้ยเฮีย
โอเคพา
ใช้ลูกพลอยนะคะ <laughs> เฮ้ยโด่งแต่ออกขวาเราเบี้ยวขวาใช่ไหมเราอะ
ปกติตรงนะครับ
เราเอียงขวาใช่ไหม
ปกติตรงนะครับเช็คดูได้
<laughs>
ท็อปลูก เรามาดูช็อตต่อไปของโปรพลอยคนสวยของเรานะครับจะตีลอดต้นไม้หรือจะโดนต้นไม้เด้งกลับมา เฮ้ยโอเค โอเค
เฮ้ย
โอ้ไปขวาที่หายเลยอ่ะ เหลือระยะประมาณ30หลานะครับ เฮ้ยสวย หยุดหยุด ไปไกลนู่นเลย
คนมันแรงเยอะอ่ะ เชี่ยตื่นเต้นชิบหาย อีเลยเหมือนกันแต่ก็ กินออนไป
<laughs> ช็อตนี้ถ้าสมมติเราพัดลง เราก็โดนอยู่ดี <laughs> พัดใหม่ <laughs> แต่ถ้าลงมีคลิปไฮไลท์นะไว้พลอย ซ้ายไปว่ะ โอเคไม่เป็นไร อยากอยู่ในคลิปไฮไลท์ว่ะ
เออ
เออสวยไม้เนี้ยสวย
แรงสัตว์ ทำไมมันไม่เลี้ยวเลยวะ
จบไปแพ้นะครับหลุมนี้ โดน2 ดาว 2 อัพนะครับ <laughs> มาถ่ายด้วยกันทำไมวะ
พลอยเราแบกเธอไม่ไหวอ่ะ
จบลงมาแล้วนะครับ
อย่าพูด
5 หลุมพลอยระแบกเธอไม่ไหว
กูต้องใช้คำว่าพลอยแบกมากกว่าไอ้สัตว์
เชี่ยมึงอย่างกล้าพูด กูว่านาลีอุปถัมภ์มึงพอสมควรนะไหมนะ
เดี๋ยวก่อนตอนเนี้ยลิ้นเป็นไร
ลิ้นเปรี้ยนิดหน่อย
ลิ้นเปลี้ยโอ
จริงๆคือสรุปเลยกัน
้
คือเดี๋ยวสกอร์เนี่ยขึ้นบอลมาตรงนี้ปึ้ง
เออ
ปึ๊บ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 
ทีมแพ้ก็คือ
ทีมข่าว
underdog
ไม่เว้ยแล้วคือหลังๆหลุมที่ดีแม่งไม่ถ่ายมันถ่ายแรกๆเฮ้ยทำไมไปเอาเปรียบมันวะ
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เอ้ย
มันก็ต้องดีทุกหลุมดิวะ
ก็ไม่อย่างนั้นวันหลังเราต้องกินเหล้าก่อนฮะถึงจะตีดี
ตั้งสติก่อนเพื่อน
ใช่
ไม่ใช่เราไม่ได้กินเหล้า
ตั้งสติก่อนเพื่อน
เอ้ย
เดี๋ยวไม่ให้นักกอล์ฟที่ดีเนี่ยเชื่อไหมว่าจะสตาร์ทหลุม1 2 3เขาตีได้หมดไม่ใช่ว่าฉะนั้นเนี่ยวันนี้พวกมึงแพ้ก็ต้องยอมรับ
ไม่แต่กฎเนี่ยเขาเป็นคนตั้งเองด้วยนะ
ใช่ ตกน้ำ
กูไม่ได้ตั้งนะ
ขาคู่เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหนี่พลอยแต่งหน้าสิ้นมากเลย
ไม่นี่พลอยแต่งหน้าซิดหรือพลอยหน้าซิดแล้วเนี่ย
ไม่เราแค่แบบวันนี้ทนอิด
อ๋อทนอีด
อิดลอยอิดลอย
อินลอย
เลย
อินลอยอินลอยเฉย
เริ่มเลย
งั้นฉะนั้นนะสองคนนี้ต้องโดนขาคู่นะครับ
ดิที่นี่ไม่ไหวแล้วนะ
คนแรกเลยเอาพลอยก่อนเลย
มา
พลอยยืนหันหลังหันหลังหันหลัง
ไอ้ของแท้ไม่มีโกหก เราถีบจริงๆตกน้ำจริงๆ
ถอดรองเท้าได้ปะ
ให้น้ำเหมือนดูน้ำเหมือน
ถอดรองเท้าได้ปะ
น้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่
น้ำ
ถอดรองเท้าได้ป่ะ ผู้หญิงนะผู้หญิง ตามมาเลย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  ถีบจริงที่งานเนี้ยยังไงมีเปียกมีเปียกแน่นอน มามึงมานี่มุมนี้เลยมุมนี้เลย
ผู้หญิงคนเดียวในรายการ
<laughs> หนึ่ง สอง สาม
ยัง
เฮ้ยอย่าหลบดิ
กูกลัว ผู้หญิง
หนึ
พลอย่
ง สอง สาม
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไม่จบสักที ไอ้ไม้กูเอง
ไอ้ไม้
เฮ้ยเฮ้ยทำไม ไอ้สัตว์เอ้ย
หนึ่ง สอง สาม ก็ถือซะว่า ตกน้ำแล้วกันแต่ไม่ใช่วันนี้
จริงๆแล้วเขาไม่กล้าถีบเราเว้ย
แต่ถีบจริง แต่ถีบจริง
ก็เกรงใจเพื่อนถ้าพูดตรงนะ
ไม่กล้าถีบหาเลยเมื่อกี้ตัวไม่ วิ่งหนีขนาดนี้เลย
กูก็ต้อง support พลอยหน่อยดี
แต่มี ตกน้ำนะแต่มีตกน้ำนะโอเค
โอเคโอเคโอเค
วันนี้เราสนุกสนานกันมากๆนะครับ4 หลุม 5 หลุมนะ
ห้าหลุมห้าหลุมห้าหลุม
โอเคก็อย่างที่บอกคืออย่ามาเล่นกับ Above Dog
ไอ้เหี้ยเป็นแผลเลยสัตว์
นะครับแล้วถ้ายังไงแล้วรอบหน้า เราจะไปลุยที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ
นี่ดีกว่า
แล้วสำคัญให้งานกอล์ฟ
ให้โหวตกันว่ารอบหน้าใครแพ้โดนอะไรให้โหวตกันมา
เดี๋ยวให้เขา
โอเค
ให้คุณผู้ชมลองมีส่วนร่วมหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปลุยที่ไหน แต่สำคัญที่สุดอย่าลืมงานอีเวนต์ของเรานะครับ ตีโดนอมยิ้ม
27 พฤศจิกายนนี้
ใกล้แล้ว
วันจันทร์นี้สนุกมากๆ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีทั้งงานเลี้ยง มีทั้งของรางวัล มีทั้งทอง มีทั้งโอ้โหเขาเรียกที่พักรีสอร์ทโอ้โหทุกอย่างเต็มแน่นไปหมด มาจอยกันนะครับ
โอเค
แล้วเดี๋ยวจะเจอพวกเราสนุกสนานแน่นอนบอกเลยงานนี้เต็มที่ และเดี๋ยวรอบหน้าพวกเราจะไปลุยที่ไหน อย่าลืมติดตามกันครับ วันนี้พวกเราขอลากันไปก่อน bye bye สวัสดีครับ
สวัสดีครั
ตีโดน
บ อมยิ้มเอ้ย
เปียกไม่จริงไอ้สัตว์เนี่ย
ตีโดนอมยิ้ม